การเมืองดี สังคมดี สุจริต โปร่งใส ในรายการ การเมืองสีขาว กับดิฉัน อัญชลีวงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast
เล่าให้ฟังแชร์ท่านผู้ฟังฟัง
ค่ะ
มีร้านขายของร้านหนึ่งอยู่จตุจักรนี่แหละ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเปิดร้านขายของข้างๆกับร้านนั้นอ่ะร้านนั้นเป็นร้านขายกรอบรูปร้านขายกรอบรูปเนี่ยเปิดก่อน แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งไปอยู่ข้างๆวันคือตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยร้านกรอบรูปเนี่ยชอบเอารูปใหญ่ๆนะมาวางหน้าร้านของคนที่ไปอยู่ใหม่ผู้หญิงคนนี้มาวางคือวางกินที่มา
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันเลย
ค่ะ
หน้าร้านตัวเองก็มีก็เยอะแยะก็ไม่วางแล้วมาวางกินที่คนที่มาอยู่ใหม่
อืม
คนที่ไปอยู่ใหม่ก็รู้เลยว่าเอ๊ะแบบนี้ทุกวันเนี่ย มันบ่งชี้ได้เนี่ยว่าเขาเริ่มจะเอารัดเอาเปรียบเราละ
ค่ะ
เริ่มเบียดเบียนกันละเขาก็พยายามคิดหาทางแก้นะ ถ้าเป็นโยมไม้ถ้าเป็นท่านผู้ฟังอ่ะถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเกิดความทุกข์นี้เรียกว่ามันไม่มีสันติสุขแล้วนะเราต้องการให้สันติสุขต้องการความสุขในชีวิตอ่ะถ้าโยมไม้เป็นผู้หญิงคนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ร้านข้างชอบเอากรอบรูปมาวาง ล้นมาร้านเราทุกวันเลยแล้วก็ล้นมาเยอะด้วยเกะกะด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
โยมไม้จะทำยังไงกับเขา
ต้องถามหลวงพี่ว่าร้านข้างๆนี่เขามีประกอบธุรกิจเหมือนกันไหมคะ
เขาขายกรอบรูปส่วนเราไปอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าเราขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่กรอบรูปไปแล้วกัน
ถ้าสมมติว่าจากที่คุยกับหลวงพี่มากรณีที่ผ่านมาก็ถ้าเรา adapt นะคะหลวงพี่เราก็เอาสินค้าที่เราขายไปใส่ในกรอบรูปของเขาเลยค่ะคือขอถ้างั้นขอพื้นที่ของเขาเลย
ลองดู โอ้ โห
อย่างนั้นได้ไหมคะหลวงพี่
แต่ ถ้าฟังแล้วไอเดียดีมากเลยนะ
ค่ะ
สมมติว่าเราขายอย่างอื่นแล้วก็ของเราไปใส่กรอบรูปเขา
ใช่หรือขอซื้อ
เหมือนได้ทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะขอพื้นที่เขาเลยว่าถ้าอย่างนั้นไหนๆอยากวางแล้วก็คุณได้ขายกรอบรูปเราก็ได้ขายสินค้าเราอาจจะเป็นอาหารหรืออะไรรูปอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าคิดอย่างแบบสันติวิธีนะคะหลวงพี่
โอ้อันนี้คือแบบเป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์มากเลยนะทีนี้ในสถานการณ์นั้นเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบร้านข้างๆเนี่ยจ้องจะเบียดเบียนอย่างเดียวจ้องจะแกล้งนะจ้องจะแกล้ง หรือจะรับน้องใหม่ก็ไม่แน่ใจผู้หญิงคนนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็จริงๆถ้าเขาทำแบบโยมไม้ก็น่าจะดีเนาะ
ค่ะ
แต่เขาทำแบบนี้ เขาก็ใช้วิธีสันติวิธีก็คือเขาแบ่งปันเหมือนกันทุกวันเนี่ยที่ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีร้านโจ๊กแล้วก็มีร้านผลไม้อยู่ในตลาดนั่นแหละเวลาแกไปก็จะซื้อกลับมาเผื่อร้านข้างๆตลอด
ค่ะ
แรกๆแกก็ให้เฉยๆก็ให้ไปยิ้มแย้มแจ่มใสเสมือนไม่รู้ไม่เห็นกรอบรูปก็ปล่อยมันล้นมาอย่างนั้นแหละอยากแจกก็แจกก็ให้ไป
ค่ะ
จนข้างบ้านเริ่มเกรงใจโอ้ไม่ต้องเอามาให้แล้วนะคะอะไรเงี้ยไม่ต้องมาให้แล้วนะครับไม่เป็นไรเกรงใจอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันดีๆว่าเกรงใจไม่ต้องนะไม่อยากรบกวน
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยได้โอกาสเนี่ยไม่ต้องเกรงใจเราเป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ
มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน เราก็แบ่งปันซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ พอมันเกิดความเกรงใจขึ้นเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เขาให้
อืม ค่ะ
ให้ผลไม้ให้โจ๊กไปเนี่ย เรื่อยๆเนี่ยไม่นานประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เช้ามากรอบรูปที่มันเคยล้นอยู่หน้าร้านนู่นมันอยู่ไปอยู่ในร้านเขานู่นอย่างลึกเลยห้อยไว้บนฝาผนัง
อืม
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราอยากมีสันติสุขในชีวิตอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปมองภาพใหญ่ว่าเราต้องไปใช้ชีวิตยังไงนะแค่เราเลือกวิธีจัดการกับปัญหารอบกายเราเนี่ยในที่เราอยู่กับคนนั้นคนนี้ด้วยวิธีที่หนึ่งสงบ
ค่ะ
สองปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยพบสันติสุขได้ และเราก็จะที่ถ้าสังเกตนะทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยสันติวิธีทุกคนเนี่ยแสดงออกมาในแง่ของคนดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งช่วยเหลือเขาให้โอกาสเขาไม่เบียดเบียนเขาไม่ใช่ตาต่อไม่ใช่นะตาต่อตาฟันต่อฟัน
ฟันต่อฟันค่ะ
ไม่ต้องเอาคืนไม่อะไรอ่ะแต่เลือกที่จะหาวิธีที่สันติที่สุด บางคนพอพูดถึงสันติสุขสันติภาพก็จะบอกว่าต้องไปเจรจาต้องไปพูดคุยเท่านั้น จริงๆไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องไปคุยกันเท่านั้นถึงจะเกิ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดความคิดที่ลงตัวบางทีเป็นการหยิบยื่นไมตรีเหมือนเอาของไปให้เดี๋ยวมันก็ลงตัวเองก็มี
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ต้องไปพูดไปคุยก็มีบางคนต้องอาศัยคนนั้นคนนี้มาไกล่เกลี่ยก็มี
อืม ค่ะ
บางคนต้องอาศัยไหวพริบในการเอาตัวรอดก็มีเหมือนยายคนหนึ่งมียายคนหนึ่งเรื่องเดียวกันเนี่ยยายถือ
ค่ะ
อาหารร้อนๆไปซื้อมาเดินเข้าซอยแต่ซอยมันเปี่ยวหน่อยต้นไม้มันเยอะทางเข้าบ้านแก
ค่ะ
มีผู้ชายสองคนเดินตามหลังมา
ค่ะ
คือ มองและสังเกตแล้วยายรู้เลยว่า มาร้ายแน่นอนมาร้ายแน่นอน ไม่รู้จะทำยังไงเขาเดินมาใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆยายก็ตัดสินใจ
ค่ะ
คือคิดแล้วนะคิดว่า ถ้าตะโกนนี่คนได้ยินก็คงลำบากแหละมันเปี่ยวทางเปี่ยวคนไม่ค่อยมีด้วยถ้าตะโกนไม่ไหว
ค่ะ
ถ้าจะสู้โอ้โหเราขนาดแค่เดินยังหอบเลยจะไปทะเลาะกับใครได้ยายไม่ไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
ยายตัดสินใจ เดินมา ไอ้สองคนนั้นเดินมายายตัดสินใจหันหลังฟุบหันกลับไปหาปั๊บแล้วก็อ้าวพ่อหนุ่มมาพอดีเลย ยายหนักมากเลยรบกวนพ่อหนุ่มช่วยยายถือของหน่อยแล้วก็ยื่นของให้เขาถือ จังหวะนั้นชายสองคนที่ตอนแรกตั้งใจอาจจะมาข่มขู่หรืออะไรก็ตามพอเห็นคนแก่ยื่นของให้ขอร้องให้ช่วยปุ๊บ มือมันไปอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็ไปจับของช่วยยายด้วยความจำเป็น จากคนที่มาร้ายก็กลายเป็นคนที่มาดีด้วยความจำเป็น
อืม
ก็ช่วยถือของยาย
ค่ะ ค่ะ
คือยายแกก็ใจดีสู้เสือ
ค่ะ
ฉันปุ๊บขอให้ช่วยทันทีโอ้พ่อหนุ่มมาพอดีเลยยายมองหาคนพอดียายหนักมากไม่ไหวไม่ค่อยสบายด้วย
ค่ะ
นางนีนวลก็รอดได้นี่ก็เป็นไหวพริบที่ใช้
อืม
วิธีที่สันติเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้อยู่รอดแล้วก็สามารถมีความสุขได้ในแต่ละวัน
ค่ะ
อย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นจากวิธีคิดที่ดีทั้งนั้น
ค่ะ
วิธีคิดที่ดีก็เป็นวิธีคิดของคนดี
อืม
ถ้าอยากให้เรา มีความสุขก็ทำแบบนี้เริ่มจากสิ่งรอบๆตัวใกล้ๆตัวไม่ต้องไป ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายทำสิ่งเล็กๆเดี๋ยวมันจะแผ่ขยายไปสู่วงกว้าง
ค่ะ
จาก ผลการกระทำของเราเอง
ค่ะ
เป็นคนดีให้ได้สรุปโยมไมเป็นคนดีให้ได้ถ้าถามว่าเป็นคนดีเป็นยังไงหลวงพี่บอกให้เป็นแต่คนดีคนดีแล้วคนดีเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากเป็นคนดีเนี่ย ง่ายมากนับถือศาสนาไหน ไปดูเลยศาสนานั้นอ่ะเขาบอกให้เราเป็นคนดีด้วยวิธีไหน
ค่ะ
ศาสนาพุทธบอกว่าเป็นคนดีอ่ะคุณต้องมีหลักธรรมอยู่7ข้อ
ค่ะ
1คุณต้องรู้เหตุ2รู้ผล3รู้ตนเอง4 รู้ประมาณความพอดี5รู้จักกาลเทศะ6 รู้จักการเข้าชุมชน7รู้จักการเลือกคบคน
ค่ะ ค่ะ
มีคุณธรรม7ข้อเนี้ย เรียกว่าสัพพุริสธรรม7เนี่ยรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ บุคคลรู้สังคมเนี่ย
ค่ะ
ถ้ารู้แบบเนี้ย คุณก็เป็นคนดีละ
อืม
หรือถ้ามันเข้าใจยากมีคนหนึ่งเขียนไว้ว่าเป็นคนดีเนี่ย เป็นยังไงเขียนไว้ได้น่าสนใจมากศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่า คนดี คือคนที่เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
ค่ะ
ท่านสรุปแค่นี้
อืม
อันนั้นถ้าหลวงพี่หนูอยากเป็นคนดีแหละแต่นิยามความดีคนดีมันกว้างเหลือเกินสั้นๆได้ไหมก็บอกเลยว่าคนดีคือคนที่เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
ค่ะ
เมื่อคุณเป็นคนดีปุ๊บสันติสุขเกิดกับตัวเองแน่นอนสันติภาพก็เกิดกับสังคม
ค่ะ
นะเริ่มต้นที่ตัวเองนะสันติภาพภายนอกเริ่มจากสันติสุขภายใน อันนี้ก็ฝากท่านผู้ฟัง
อืม ค่ะ
ฝากท่านผู้ฟังพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
นะเริ่มที่เรานี่แหละเป็นคนดีให้ได้พัฒนาจิตใจเราให้ได้นะเพราะว่าพัฒนาอย่างอื่นมันพัฒนาแล้วมันหายนะมันไม่ถาวรมันไม่เหมือนพัฒนาที่จิตใจมันเปลี่ยนจากข้างในเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน
ค่ะ
mindset เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำสุดท้ายก็กลายเป็นนิสัยที่ดี เหมือนท่านมหาสมปองสารปุตโตท่านได้พูดเป็นคำกลอนเอาไว้ว่า
ค่ะ
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผลการพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร
อืม
นะครับนี่แหละเริ่มที่ตัวเองแล้วมันจะถาวรมันจะมีชีวิตที่สันติสุขและก็อยู่ในสังคมที่มีแต่สันติภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
หลวงพี่คะก็เราพูดถึง ภาพที่เป็นของแต่ละคนในแต่ละกรณีหรือตัวอย่างที่หลวงพี่เล่ามาให้ฟังแล้วก็เราลองเขาเรียกว่าเราลองแลกเปลี่ยนกันทีนี้เองอะค่ะหลวงพี่ณ
ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะที่ในภาพใหญ่ของสังคมเราเลยเราอาจจะเห็นข่าวสารมากมายที่มาในทุกๆวันเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นในทุกวัน คำว่าสันติสุขหรือว่าสันติภาพในที่นี้หลวงพี่มองว่าถ้าเรานำไปใช้แล้ว feedback หรือว่าผลตอบรับที่มันจะเกิดกับส่วนรวมแบบที่ได้เห็นได้ชัดเลยหลวงพี่ว่ามันคือเรื่องของอะไรแล้วมันจะออกมาในลักษณะไหนอะคะ
ถ้าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่หนึ่งเราเผชิญกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากเสร็จแล้วเนี่ยมันมีปัญหาซ้ำซ้อนเกิดขึ้นมากมายเลยอย่างต่างประเทศนี่ก็โหไล่ฆ่ากัน
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์หนีตายกันขึ้นเครื่องบินปกติขึ้นได้ไม่กี่ร้อยคนกลายเป็นว่ามีสงครามอัดกันเป็นพันคนเพื่อเอาตัวรอด
อืม ค่ะ ค่ะ
ออกข่าวเยอะแยะมากมายสิ่งพวกนี้เกิดจาก การที่ สังคมมันไม่มีสันติภาพผู้คนโหยหาสันติสุขในชีวิต
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีได้หรือพยายามปลูกฝังลูกหลานเราหรือพยายามแนะนำคนใกล้ตัวเราให้แก้ปัญหาด้วยสันติวิธีพยายามเข้าใจทุกคนเหมือนโยมไมค์ พูดตอนขึ้นต้นรายการว่ามนุษย์ทุกคนมันมีความแตกต่างกันแต่ทุกคนล้วนเหมือนกันเหมือนกันตรงไหนเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงที่ทุกคนต้องการความสุขในชีวิต
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกที่ไม่ต้องการความสุข ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาจุดร่วมของเราตรงนี้ มาเป็นหลักแล้วก็ช่วยกัน พัฒนาคุณธรรมในตัวเองพัฒนาคุณธรรมคนรอบข้าง ด้วยการ อยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส
ค่ะ
ทำให้ดูเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ชักชวนกันทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ แสดงออกแต่สิ่งที่มัน สามารถ จรรโลงสังคมให้เป็นสังคมแห่งสันติสุขได้
ค่ะ
อะไรที่ไม่พอปะทะเราก็ไม่ปะทะเราเลือกวิธีสันติวิธี นะครับเราเลือกวิธีที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อหน้าแล้วก็
ค่ะ
ในอนาคตด้วย
ค่ะ
นะสรุปว่า เริ่มต้นที่เรา เห็นแล้วเนี่ยพอผลกระทบหรือ Impact มันสะท้อนออกไปเนี่ยหลวงพี่เชื่อว่ามันจะ ทำให้ ส่วนใหญ่ค่อยๆ กลับกลายมาเป็นการ พูดคุยหรือการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ที่ไม่มีความรุนแรงแล้วเราก็จะไม่ต้องมาหนักใจกับปัญหา
ค่ะ
ใหญ่ๆที่ผู้คนทะเลาะกันเป็นกลุ่มใหญ่อะไรก็ตาม
ค่ะ
มันอาจจะน้อยลงมันอาจจะหรือไม่มีเลยหรือมันอาจจะกลายเป็นภาพของการเรียกร้องภาพของการสื่อสารที่สร้างสรรค์มากขึ้น
ค่ะ
ด้วยสันติวิธี
ค่ะหลวงพี่คะก็สุดท้ายนี้นะคะในช่วงท้ายของรายการอยากให้หลวงพี่ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะถึงเรื่องของสันติสุขสันติภาพการอยู่ร่วมกันในสังคมในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็ยุคที่เราอยู่กับวิกฤตที่เป็นโรคระบาดด้วยค่ะเชิญหลวงพี่สักนิดนึงค่ะ
ประมาณนี้ ก็ เจริญพรท่านผู้ฟังในช่วงท้ายรายการนะครับก็ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสันติสุขของเราบางครั้งก็ไม่ใช่การที่ไม่มีปัญหาเลย แต่สันติสุขของเราคือการได้เห็นน้ำจิตน้ำใจได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาคนไทยเราน่ารักเสมอเวลาเผชิญกับอุปสรรคใดๆเรามักจะช่วยกันซึ่งมันชี้เห็นมันแสดงให้เห็นว่าคนไทยเรานั้นมีคุณธรรมในใจมีความดีมีความงดงาม ที่เป็นที่น่าชื่นชมของต่างชาติมาโดยตลอดไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตาม งั้นวันนี้หรือวันไหนก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยนะครับใช้คุณงามความดีที่มีอยู่ ช่วยกัน สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มัน ตกไปถึงลูกถึงหลานทำให้เขาดูอยู่ให้เขาเห็นเรียนให้เขาสัมผัสช่วยกันจรรโลง แต่สังคมประเทศชาติด้วยการเป็นคนดีของครอบครัวเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของศาสนาชาติบ้านเมือง แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อ
ค่ะ
ส่วนรวมเอาส่วนรวมมาก่อนนะแล้วส่วนตนมันจะมาเองอัตโนมัติตามหลัง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดต้องให้กำลังใจทุกคนทุกท่านในสถานการณ์แบบนี้อาจจะมีบ้างที่ท้อกังวล นะรู้สึกว่าชีวิตมืดมนหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
ก็ขอให้ตั้งใจสู้ต่อไปเชื่อว่าเมื่อคนหนึ่งทำดีเดี๋ยวคนดีๆที่เหลือเขาก็จะ ทยอยออกมาแล้วเราก็จะเต็มไปด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันแล้วเราก็จะผ่านทุกปัญหาไปด้วยกัน
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือด่านหน้าคุณหมอคุณพยาบาลอสม.อะไรต่างๆเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการสู้กับโรคระบาดในปัจจุบันนี้ก็ขอชื่นชมด้วยหัวใจว่าท่านได้ทำหน้าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครๆจะทำได้
ค่ะ
นั่นคือหน้าที่ที่เต็มไปด้วย บุญกุศลแล้วก็เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นของสังคมด้วยก็ให้กำลังใจขอให้ท่านสู้ต่อไป
ค่ะ
แล้วก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ผ่านมันไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเจริญพร
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพระภัทรพลภัทรญาโนหรือว่าหลวงพี่ไบร์ทจากวัดคุณพุ่มอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะคะก็กราบขอบพระคุณหลวงพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังคะจากวันนี้เราได้ตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ผู้จัดเองก็ได้แลกเปลี่ยนกับทางหลวงพี่แล้วก็คุณผู้ฟังเองอาจจะได้นำข้อคิดบางอย่างไปปรับใช้กับเรื่องของการสร้างสันติสุขสร้างสันติภาพหลวงพี่บอกแล้วค่ะว่าเราเริ่มจากการที่เป็นจากตัวเองแล้วมันจะค่อยๆแผ่ขยายไปนะคะถึงในมุมกว้างของสังคมณวันนี้เราต้องยอมรับค่ะว่าความเห็นต่างมีทุกๆสังคมมีทุกๆประเทศมีทุกทั่วโลกเพราะเราเป็นมนุษย์แต่ว่าบางอย่างนั้นเราก็จะต้องนำหลักที่เรียกว่าสันติสุขหรือว่าสันติภาพนี่แหละค่ะมาปรับใช้อาจจะไม่ต้องเกิดจากการเจรจาเสมอไปอาจจะไม่ต้องใช้วิธีการรุนแรงเสมอไปแต่อาจจะใช้เพียงแค่เทคนิคบางอย่างที่ปรับกันคนละครึ่งทางเทคนิคแต่ละอย่างนี้อาจจะไม่สามารถบอกได้นะคะว่าต้องทำยังไงแต่ว่าก็เชื่อว่ามันต้องมีวิธีเหล่านั้นที่จะเป็นทางออกที่ดีได้แล้วก็จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงในสังคมค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามรับฟังมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราค่ะวันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ